การใช้งานโปรแกรมบีบอัดไฟล์ เจ็ด zip สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งผม พ็อกซ่า ไอ ที นะครับสำหรับในคลิปนี้จะมาแนะนำการคลายไฟล์ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ นั่นก็คือแยกไฟล์ไปที่นะครับผมสำหรับรายละเอียดและวิธีการจะเป็นอย่างไรก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
C C colon back.
ครับผมก็มาที่ Document เหมือนเดิมนะครับ ผมได้เตรียมข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือรูป หนึ่ง กับรูป สอง นะครับ เป็นสกุลไฟล์ เจ็ด แซด นะครับผมสำหรับในรูป หนึ่ง นะครับ ก็จะแพ็คมาเป็นโฟลเดอร์นะครับ โดยข้างในเขาก็จะมีโฟลเดอร์มานะครับ ในโฟลเดอร์ด้านในก็จะมีไฟล์นะครับ แพ็คมาซ้อนกันเป็นชั้นๆนะครับผมสำหรับรูป สอง นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ที่แพ็คมาเลยนะครับผมก็คือไม่มีโฟลเดอร์ซ้อนอยู่ด้านในนะครับ ทั้งสองแบบนี้ก็จะแตกต่างกันนะครับ จริงๆแล้วสำหรับท่านผู้ชมก็ขึ้นอยู่กับว่าไฟล์นั้นได้มาแบบไหนนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้วิธีการคลายไฟล์แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ที่ผมเตรียมมาให้ สอง แบบนะครับ สอง ไฟล์เพื่อที่จะให้เห็นถึงข้อแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนเคอร์เซอร์นะครับไปที่รูปหนึ่งเลยนะครับ
รูป หนึ่งจุดเจ็ด
Z.
สาม
Of.
สี่
ครับผมตอนนี้ผมเจอรูปหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อเจอแล้วก็กดแอปพลิเคชันเลยครับ
Context menu.
จากนั้นก็ลูกศรล่างนะครับ หา เจ็ด zip Sub Menu ครับ
Open O add to face
เจ็ด
dash zip submenu.
เจ็ด
จากนั้นก็ลูกศรขวาครับ
เปิดเอกสาร สระเอ
แล้วลูกศรล่างนะครับ เลือกหาแยกไฟล์ไปที่นะครับผม
เปิดเอกแยกไฟล์ แยกไฟล์ที่นี่แยกไฟล์ไปที่
Quote.
รูปหนึ่ง
Backslash quote.
สระแอ
ครับผมในที่นี้เขาก็จะแยกไฟล์ไปที่รูปหนึ่ง backslash นะครับผม คือเขาจะแยกไฟล์แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ว่ารูปหนึ่งให้เรา แล้วเขาก็จะเอาไฟล์ไปวางข้างในนั้นนะครับผม เดี๋ยวเรากด enter เลยนะครับ
C colon backslash
รูป หนึ่งจุดเจ็ด
รอสักพักหนึ่งนะครับ น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้ขึ้นอยู่กับข้อมูลของท่านผู้ชมนะครับว่าข้อมูลจะมากหรือน้อยนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนหาเลยนะครับ
รูปหนึ่งสาม
Of.
ห้า
โอเค ผมเจอแล้วนะครับ ตอนนี้ สิ่งที่เราได้มาก็คือโฟลเดอร์นะครับ ซึ่งก็คือโฟลเดอร์รูปหนึ่งนะครับ เขาจะสร้างตามชื่อไฟล์เลยนะครับ เดี๋ยวเราลอง Enter เข้าไปดูข้างในเลยนะครับ
Items view list.
รูป
Not selected.
หนึ่ง
Of.
หนึ่ง
นี่นะครับ ในนี้ก็จะมีรูปนะครับ ซึ่งเขาได้แพ็คมานะครับ เป็นโฟลเดอร์ อย่างที่ผมได้บอกไปว่าเขาแพ็คมาเป็นโฟลเดอร์นะครับ
Selected.
เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในโฟลเดอร์รูปเลยนะครับ
Items view list.
หมูแดดเดียวหนึ่งหมูแดดเดียวสองข้าวซอย
ครับผมในที่นี้ก็จะมีอยู่ สาม ไฟล์นะครับ ก็คือเป็นรูปทั้ง สาม ไฟล์เลยนะครับ ที่เขาแพ็คซ้อนมาในโฟลเดอร์รูปอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมกด backspace ออกไปเลย
Items view. Items view list.
ครับผมผมย้อนมาที่ Document แล้วนะครับ ก็เราจะสังเกตได้ว่านะครับ ในส่วนของถ้าเขาแพ็คเป็นโฟลเดอร์มานะครับ มันก็จะทำให้เราต้องเข้าไปหลายชั้นหน่อยนะครับ แต่ก็ด้วยความสะดวกสบายของการแยกไฟล์ในรูปแบบต่างๆนะครับ การแพ็คเป็นโฟลเดอร์ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่นะครับถ้าเขาไม่ได้แพ็คเป็นโฟลเดอร์มาก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม
รูป สองจุดเจ็ด
Z.
ห้า
Of.
ห้า
ผมจะมาที่รูปสองนะครับ ผมกดแอปพลิเคชันเลยนะครับ
Context menu.
ไปที่ เจ็ด zip Sub Menu ลูกศรล่างครับ
Open add to face
เจ็ด
dash zip submenu.
เจ็ด
ลูกศรขวาครับ
เปิดเอกสาร สระเอ
ลูกศรล่างนะครับ ไปที่
เปิดแยกไฟล์แยกไฟล์ที่นี่แยกไฟล์ไปที่
Quote.
รูปสอง
Backslash quote.
สระแอ
หาคำว่าแยกไฟล์ไปที่นะครับ อันนี้เขาก็จะบอกว่ารูปสอง backslash นะครับ เมื่อเจอแล้วก็ enter ไปเลยครับ
C colon backslash U.
รูป สองจุดเจ็ด
รอสักครู่ โอเค น่าจะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนหาเลยนะครับ
รูปหนึ่งจุดรูปสองสี่
Of.
หก
นี่นะครับ รูปสองนะครับ เจอแล้วนะครับผม สิ่งที่เราได้มาก็คือนะครับโฟลเดอร์รูปสองนะครับ อ้างอิงตามชื่อไฟล์เลยนะครับ เดี๋ยวกดเข้าไปดูเลยนะครับ enter
Items view list.
หมูแดดเดียว ข้าวซอย หมูแดดเดียวสอง
ครับผม เมื่อเราเข้ามาในโฟลเดอร์นี้แล้วนะครับ เราก็จะเจอไฟล์เลยนะครับ ซึ่งเขาก็แพ็คมาแบบเป็นไฟล์รวมกันแพ็คมาเลยนะครับ ไม่มีโฟลเดอร์อยู่ด้านในนะครับ ในรูปสองนะครับผมก็จะแตกต่างจากรูปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมกด backspace ออกไปเลย
Items view list.
ก็สำหรับวิธีนะครับที่ได้แนะนำมาตรงนี้ก็สามารถนำไปเลือกใช้ได้นะครับผมไม่ว่าไฟล์ที่ได้มาจะเป็นแบบใดก็สามารถที่จะคลายไฟล์ได้อย่างโอเคเลยทีเดียวนะครับ ก็นำไปปรับใช้กันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ